เออฉันมีแค่ตาเดียวมองไม่เห็นเลยอะ ปกติก็ซุ่มซ่ามอยู่แล้วโอ้ย โอเคนอนพักก่อนนะ เดี๋ยวจะวาดตาใหม่ให้ก็แล้วกัน ว้าวฉันเห็นแล้วล่ะ แต่ว่ามันเบลอไปหน่อยนะ ถ้าอย่างนั้นก็วาดให้เป็นสีตาไปเลย แล้วก็เติมกากสีขาวจากนั้นก็ทาสีลิปสติก ใส่ผมเข้าไปสองสี แล้วก็ทำบันติดตกแต่งด้วยโบ หอสวยจังเลยอะ ทำเสื้อชั้นในแล้วก็กางเกงใน จากนั้นก็ทำกระโปรงจากแผ่นพลาสติก แล้วก็ใส่ผ้าตาข่ายเข้าไป แล้วรองเท้าของเธอก็ต้องเลิศเหมือนกันนะ โอ้ที่นี่แปลกจังเลยอะขนาดนกเนี่ยก็ยังมีเสียงร้องที่แปลกกว่าเดิม อ้าวนั่นไงเจ้าแมงมุมน้อยมากระโดดขึ้นมามา อยากจะบอกอะไรฉันอย่างนั้นเหรอ แมงมุมลงไปที่บนพื้นแล้วก็กลายเป็นผู้หญิง โทษทีนะที่ไต่ขึ้นไปอะ เพราะว่าตาเธอน่าหลงไหลมากแล้วเข็มขัดเธอก็ด้วยฉันชอบ DIY จังเลยเดี๋ยวฉันจะไปบอกเพื่อนๆในป่าแห่งนี้เองนะ ห่วงขวดน้ำแบบนี้จะกลายเป็นหมวกกันน็อก แล้วก็ติดพลาสติกใส ติดเพชรรูปหัวใจลงไป ตอนที่ขี่มังกรอยู่บนฟ้าก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะนะ อะไรเหรอเจ้าว่าไงนะสงสัยจะต้องตามเจ้านกน้อยไปซะแล้วล่ะอ๋อหมวกกันน็อกพร้อมหน้ากากนี่นะแต่ฉันจะเอาไปทำอะไรล่ะ หอนั่นมังกรนี่นะขึ้นมาเลย โอเคไปกันเถอะ ฮะ โอ้ยมึนชะมัดเลย โหน่าจะฟังเจ้านกน้อยแล้วก็ใส่หมวกกันน็อก ขอบใจนะเจ้านกน้อยฉันไปละ
อะฮะ
ไปกันเลยว้าว <laughs> ลอยอยู่บนก้อนเมฆแบบนี้สนุกจังเลย เอ๊ะตุ๊กตาตัวไหนดีนะ งั้นตัวนี้แล้วกัน งั้นมาลบหน้าก่อน ทาฐานวิกให้เป็นสีดำแล้วก็ติดผมให้เป็นสีดำเช่นกัน แล้วก็ระบายสีตัวให้เป็นสีดำ ทาตาแล้วก็กรีดอายไลเนอร์สีทองอ๋อหอตาแมวนี่น่ารักจุง แล้วก็ใส่ตาของฮอรัสเข้าไป ตัดเสื้อข้างบน กระโปรงดูเดินมาก แล้วก็ทำสร้อยคอสไตล์อียิปต์ลงไป และนี่คือคลีโอพัตราที่กำลังนั่งอยู่ในปราสาท เฮ้ยฉันเบื่อจังเลย ขอใส่น้ำหอมหน่อยนะ อ๋อทาลิปสติกสักหน่อยแบบนี้สวยขึ้นเยอะเลย แต่ว่าร้อนจังนะอนูบิส ของเย็นๆได้แล้วครับ แต่ก็ยังร้อนอยู่ดี ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกระผมจะพัดให้นะครับ ขอบใจ ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ ทาตุ๊กตาแมวให้เป็นสีดำ โอ้โห ตาโตจุงเบย แล้วแมวน้อยก็จะมีสร้อยคอที่สวยสง่า เจ้าแมวตัวนี้ชื่อกานิกา กานิกาเป็นเด็กแสนซนที่ชอบเอาแต่ใจ นี่หลบไปหน่อยได้มะ ฉันกำลังยุ่งอยู่นะ บอกให้ไปที่อื่นได้แล้วไงจ๊ะ อ๋อ ดูเหมือนเจ้าเหมียวจะไปแล้ว อ้าว ดันไม่ไปซะได้ มาทำให้บ้านรกกว่าเดิมอ๋อ ดูเจ้าเหมียวน้อยสิ ขี้อ้อนจังเลย แกเนี่ยเรียกร้องความสนใจจริงๆ แต่ยังไงฉันก็รักแกอยู่ดีนะ วิเวียนทำอะไรอยู่ กำลังเล่นชิงช้าอยู่ งั้นเราขอมาแปลงโฉมเธอหน่อยได้ไหม ขอสัญญาว่าเธอจะสวยเป๊ะปังเวอร์ หืม อ๋อ เหมือนดวงดาวเลย แล้วเธอก็มีดวงตาอันที่สาม ทาลิปสติกให้เป็นสีอ่อน มาเปลี่ยนทรงผมกันนะ ทรงผมสั้นพร้อมกับโบว์ข้างบนเนี้ยน่ารักจังเลย ติดแผ่นพลาสติกเข้าไป อ๋อ ดูสิ อัญมณีพวกนี้มาจากต่างดาว จะบอกให้ก็ได้ วิเวียนน่ะเป็นมนุษย์ต่างดาว เธอมาจากโลกอันไกลแสนไกลที่เราไม่เคยรู้จัก และ planet นั้นชื่อว่าลอเล็กซ์ ฉันกำลังท่องจักรวาลเพื่อเยี่ยมโลกอยู่ แต่ว่าโลกสีฟ้าที่มี solar system นั้นช่างสวยเหลือเกิน แล้วฉันก็อยากจะอยู่ที่นั่นตลอดกาล ถึงเวลาต้องไปแล้วล่ะ แล้วเราก็เตรียมพร้อมแล้ว ชิ้นส่วนพลาสติกและเหล็กจะกลายเป็นกำไล อันนี้ไม่ใช่แค่เครื่องประดับนะ เพราะว่ามันสามารถปล่อยพลังได้ <gasps> นี่คือมิติที่ไปโลกอื่น แต่ถ้าปล่อยพลังผิดแล้วก็อาจจะโดนดูดเข้าไปใน black hole ก็ได้นะ วิเวียนใช้ตาที่สามสแกนโลก อ๋อใช่ ต้องใช้กำไลแล้วอ่าอยู่นี่นี่เองนะ อ๋อ สวยจังเลย งั้นมาลองกันเลยดีกว่า และแล้วประตูมิติก็เปิดออก เดินทางโดยสวัสดิภาพนะวิเวียน อยู่ๆที่ลาลาทาวก็มีลมพัดอย่างรุนแรง
What?
วงมิติสีดำมืดเปิดออก แล้วก็มีมนุษย์ต่างดาวโผล่ออกมา เออทุกคนอย่ากลัวไปเลยนะ ฉันไม่ได้มาทำร้ายหรอกนะ ฉันแค่มาช้อปปิ้งนะ เอเลี่ยน เฮ้ยเจ้ามนุษย์เอ๋ยพวกเจ้าไม่เคยฟังที่คนอื่นเขาพูดเลยจริงๆ ติดพลาสติกที่ปริ้นออกมาติดเข้ากับไม้ เราสามารถกดปุ่มแล้วก็ท่องไปในโลกที่เราอยากจะไป เออได้ยินเสียงอะไรมะฉันต้องซ่อนก่อนละบังเอิญว่าแกเกอรี่ผ่านมาพอดีฮะนั่นเสียงอะไรอ่ะ ใครนะ ออกมาเดี๋ยวนี้ เกเกอรี่เป็นอะไรไหมเนี่ยฮะผู้ชายคนนั้นล้มเพราะฉันฉันต้องช่วยแล้วถ้างั้นก็ต้องย้อนกลับนะสิ นี่นายระวังล้มนะ
Okay.
โอ้ขอบใจนะไม่กลัวฉันอย่างนั้นเหรอทำไมอ่ะเธอก็ดูน่ารักดีนะ อ๋อทั้งสองคนเข้ากันได้ดีเลย ทำเดรสสุดน่ารักสีฟ้า ถ้าเราเย็บติดแบบนี้มันจะได้สวยยิ่งขึ้นแล้วเราก็ติดลงไปจากนั้นก็ใส่เข็มขัดสีฟ้าเช่นกันอ่าฮะชุดนี้จะต้องมีแขนเสื้อแบบนี้ถึงจะสวยเอวของเราตกแต่งด้วยโบหน่อย ร่างขาเลยจากนั้นก็ทำถุงเท้าขนาดยาว แล้วสุดสวยคนนี้กำลังจะออกผจญภัยอลิสเป็นเด็กที่ขี้สงสัยและกล้าหาญมาโดยตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งเธอหลุดเข้ามาในห้องห้องหนึ่งแล้วเธอก็ได้ดื่มน้ำสีแปลกๆเข้าไป และแล้วเธอก็ได้หดตัวเข้าไปในวันเดอร์แลนด์เออที่นี่ที่ไหนนะแล้วทำไมขวดนี่มันใหญ่จังเออหรือว่าฉันเล็กลงกันแน่นะแปลกจังงั้นลองหยดที่ดอกไม้ดีกว่า ว้าวใหญ่จังเลยอ่ะ ขอบใจนะฉันอยากจะตัวใหญ่ตั้งนานแล้ว ฮะดอกไม้พูดได้ที่นี่แปลกจริงๆเลยอะ และแล้วต้นพืชกินแมลงก็โผล่มา อย่าอย่ากินฉันนะ อ้าอย่าเพิ่งไปสิฉันยังไม่ได้ทำร้ายเธอซะหน่อย มาทำนาฬิกากันต่อ ถ้าเกิดว่าแขวนไว้แบบนี้ก็ไม่หายแน่นอนคุณกระต่ายเป็นคนดูแลนาฬิกาเอง ดูเหมือนว่าคุณกระต่ายกำลังยุ่งอยู่เลย เออคุณคะทำของตกนะ อ๋อเจ้าดอกไม้เก็บให้แล้วเหรอ อ้าว เออฉันจำไม่ได้แล้วฉันจะทำอะไรนะเออกี่โมงแล้วเนี่ย นาฬิกา เอออยู่ไหนอะ นี่เจ้ากล้วยไม้บันสินายเห็นนาฬิกาฉันหรือเปล่า ไม่รู้สิ เจ้าดอกไม้กินแมลงนี่มันกี่โมงแล้วอ๋ออยู่นี่ไงโอ้ขอบใจ ทาเจ้ากระต่ายให้เป็นสีขาวแล้วก็ใส่ตาใส่จมูก แล้วเขาก็จะมีปกคอเสื้อขนาดใหญ่ที่ทำจากผ้าลูกไม้คุณแรบบิทน่ะเป็นคนที่ห่วงเรื่องเวลามากจนบางทีก็ลืมไปว่าจะรีบทำไมอลิสวิ่งไล่ตามคุณบันนี่จนมาถึงป่าอาถรรพ์ ฉันเจอคุณแล้วคุณบันนี่คุณตัวนิ่มจังเลยนะ นี่คุณบันนี่เป็นเพื่อนกันไหม อ๋อคุณบันนี่อย่ากลัวนะ เออ อ๋อรู้แล้วเพื่อแลกกับแครอทเนี้ยมาเป็นเพื่อนกันไหมอยากกินไหมจ๊ะคุณบันนี่ แครอทอ๋อฉันชอบแครอทและแล้วคุณบันนี่และอลิสก็กลายเป็นเพื่อนกัน ตัดกระดาษแข็งที่เราร่างเอาไว้แล้ว จากนั้นก็ติดเข้าด้วยกัน แล้วติดเทปกระดาษย่นเข้าไป ติดส่วนนี้ที่ทำมาจากโฟมตกแต่งด้วยเพชรสีม่วง และพินเนี่ยเสียงมันสะกดวิญญาณจริงๆอ้าวป่าอมตะแห่งนี้ช่างดีจริงๆเลยนะ ฉันอยากจะเขียนบทเพลงจริงๆเจ้านกน้อยก็เอาพินมาให้เลย ตอนที่เธอเริ่มเล่นพิน เสียงดนตรีก็สะกดทุกคนให้มามุงดู ขนาดเจ้าเสือก็ยังมาเลย การแสดงดนตรีสดแบบนี้ดีจังเลย